พบกับนิตยสาร COREHOON Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
แหล่งเงินทุนเนี่ยเราก็ต้องเข้าถึงด้วยอย่างของ SME D Bank เนี่ยก็เป็นแหล่งเงินทุนของรัฐบาลที่ดีมากเพราะว่าถ้าเป็นแบงก์พาณิชย์อื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องมี
เหนื่อย
มีค่านั่นค่านี่มีเงินประกันอีกอะไรอีกแต่ว่าของ SME D Bank เนี่ยจะว่าไปแค่รู้ว่าเรามีรายได้แล้วก็สามารถส่งคืนเขาได้เนี่ยเขาก็ให้เราแล้วแต่ว่าเราต้องชี้แจงที่มาของรายรับรายจ่ายของเราแล้วมีศักยภาพที่จะผ่อนคืนให้กับแบงก์ทุกแบงก์ซีเรียสตรงนี้เหมือนกันวิสาหกิจที่ไม่ไปถึงเป้าหมายส่วนใหญ่อยู่ที่ขบวนการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำพาสินค้าเข้าไปสู่ผู้บริโภคได้คือโอท็อปมักจะท้อซะก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มามาไม่ถึงอะอย่างกรณีที่เราเข้าเซเว่นตอนแรกที่เขามาดูรายผลิตเราเขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้เราโตไปพร้อมกับเขาเพราะตอนนั้นตอนใหญ่เข้าไปเขายังเพิ่ง
ไม่มีหลักทรัพย์ นี่ เออไปค้ำ ครับ เป้าหมาย
แปดพัน สาขาเองแต่ว่าใหญ่ก็เข้าไปได้คือมันเหมือนกับครูสอนการบ้านนักเรียนคือทุกอย่างอะถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เขาติเตือนมาคือคือสิ่งที่เราจะต้องมาทำส่งถ้าเกิดเราทำส่งไปแล้วมันไม่ถูกก็คือเรากลับมาแก้ใหม่อ่าเราถ้าเราคิดอย่างนี้มันก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเพราะว่ามันต้องมีวันหนึ่งนะที่เราจะต้องสอบผ่านก็เหมือนกับเราทำโรงงาน
ครับ
จี เอ็ม พี ก็เหมือนกันใหญ่โชคดีที่วิศวกรที่ดูแลในโรงงานท่านเป็นวิศวกรที่จบด้านเครื่องกลและท่านอยู่โรงงาน จี เอ็ม พี มาก่อนดังนั้นเราก็ไม่ถึงกับแก้มากแต่ว่าวิสาหกิจชุมชนหลายๆที่เนี่ยอาจจะทุบทิ้งทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่ากระบวนการผลิตของโรงงาน จี เอ็ม พี เป็นกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานทั่วโลกนี่ก็คือว่ามันต้องคลีนจริงๆระบบปิดแต่ว่าใหญ่เปิดโอกาสให้วิสาหกิจชุมชนเข้ามาดูนะเพราะใหญ่เอาอุทาหรณ์ของตัวเองที่ว่ามันต้องรื้ออะค่ะไม่อยากให้เขารื้อให้เขามาดูว่าแผนผังมันเป็นอย่างนี้นะเสียหายเยอะมันก็ต้องมีห้องที่สุญญากาศที่ไม่ปลอดเชื้อมีการฆ่าเชื้อก่อนเข้าไปในรายผลิตที่ที่อื่นเขาอาจจะไม่ค่อยอยากให้ดูแต่สำหรับใหญ่ใหญ่ให้ดูเพราะว่าใหญ่มีความรู้สึกว่าเออแบบมันก็ดีกว่าเขาทำแล้วเสียหายแล้วก็เขาก็ไม่มีทุนลองผิดลองถูกแล้วก็เพราะว่าเขาไม่มีทีมขายทีมการตลาดอย่างบริษัทเนี่ยมีทั้งทีมขายและการตลาดทีมขายก็คือนำเสนอสินค้าเข้าไปขายให้แก่ร้านค้าเรามีทีมการตลาดเป็นผู้เชียร์ตามสินค้าเราก็คือแบบ
ครับ ปัจจุบัน
fast moving คือ move เร็วอะค่ะ เอออย่างไปที่กัมพูชาเนี่ยกัมพูชาฉลาดมากคือเขาอะดูกระแส
อืม
กระแสบ้านเราอะค่ะ TikTok มาแรง
อืม
Facebook มาแรง ตอนนี้สินค้าที่อยู่ในเซเว่นทุกตัวเขาทำ TikTok พอทำ TikTok ปุ๊บคนดู TikTok ดูอ่า Facebook
เร็ว
มันก็เข้า มันก็เหมือนทำ มันทำให้เกิดการ กระตุ้นให้อยากอยากลอง
ครับ
อยากซื้อแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจจาก
ครับ
จากคลิปต่างๆทุกวันนี้ของบริษัทเราก็ทำค่ะ ซึ่งเป็นช่องทางการขายที่จะว่าไปก็คือ แรงที่สุดแล้วในเวลานี้นะคะใครใครมาก่อน
ครับ ไม่ไม่ต้องเยอะเข้าเร็วๆง่ายๆ
ค่ะ นั่นแหละใช่ค่ะ
แบบชาวบ้านชาวบ้าน
เราเองก็มีที่ปรึกษานะคะที่ว่าเข้ามาช่วยดูแลทางด้านการตลาดออนไลน์ของเรา ก็ที่ปรึกษาก็เข้ามาได้สามเดือนได้ละสองสามเดือนได้ละ
ครับ ยอดขายดีขึ้นขึ้น
ก็ ดีค่ะดีคนก็รู้จักแล้วก็ยอดยอดผู้ติดตามก็เยอะขึ้น
มี TikTok
TikTok ด้วยค่ะยอดผู้ติดตามเยอะขึ้นเพราะว่า อ่าท่านเป็น อ่ะท่านเป็น แรกๆเลยค่ะเป็นเป็นผู้ที่ทำออนไลน์แรกๆเลยนะของประเทศไทยเนี่ยท่านก็มาช่วยเราก็
แนะนำ
คือเด็กๆเนี่ยเขาก็เก่งแต่ว่ามองไม่เห็นช่องทางอาจารย์เนี่ยจะเห็นช่องทางแม้กระทั่งว่า ถ้าเข้าไปดูแล้วยังทำยังไงให้อยู่ดูนาน เขาก็บอกเลยว่าแต่ก่อนที่คุณทำอ่ะ
ต้องมีความน่าสนใจ
อ่าหนึ่งวินาทีเขาก็ออกแล้วแต่ตั้งแต่อาจารย์มาดูเนี่ย บาง คนติดตามเยอะขึ้นแล้วก็ดูถึงสิบหกวินาที บางบางคนก็ดูถึงหนึ่งนาทีถึงสามนาทีเลยเพราะว่าแล้วก็กดติดตามไว้ เพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยคือสิ่งที่ท
คอนเทนี่ต์น่าสนใจ
เราต้องการอ่าคือคือทำยังไงคอนเทนต์ถึงจะเป็นที่น่าสนใจแล้วก็มาให้เด็กๆเนี่ยกล้าแสดงออก แล้วก็กล้าที่จะ เป็นผู้ที่จะ เผยแพร่สินค้าของเราซึ่งเป็นของที่ดีอยู่แล้วอ่ะ คือให้มั่นใจ คือคือเขาอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ยังไม่
ไม่มีประสบการณ์
ไม่ไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ดึงในสิ่งที่เขามีเนี่ยออกมาใช้เป็นสมุนไพรโรงงานไบโอเวเนี่ยเป็นโรงงาน
อาหารเสริม ดังนั้นไอ้คนที่
แม้กระทั่งร้านขายยาทุกวันเนี่ยฟาซิโนร้านขายยากรุงเทพร้านขายยาเพียวในบิ๊กซีสินค้าเรามีจำหน่ายทั้งหมดเพราะตอนนี้ร้านขายยาเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมคะว่าเราเข้าไปในร้านขายยาเนี่ย ไม่ได้แค่ขายร้านขายยาอย่างเดียวยังมีอาหารเสริมยังมีเครื่องสำอางแต่เขาก็เลือก เขาก็เลือกอันดับแรกเลยนะคะโรงงานเขาจะดูก่อนว่าคุณมีมาตรฐานอะไร คือหนึ่งเลขจดแจ้งคุณมีไหมสองมาตรฐานคุณผ่านอะไรแล้วยิ่งแบบมีรางวัลนวัตกรรมรองรับเนี่ยโหแบบเอามาเลยอันนี้มีร้านขายร้านขายยาเพียว ค่ะร้านขายยากรุงเทพก็มี ค่ะ
ก็เข้าไปขายแล้ว
เข้าไปขายเข้าไปขาย
แต่ว่าสินค้าเราเป็นที่ยอมรับ
เป็นค่ะ ตอนนี้ก็คือช่องทางหนึ่งของเราก็คือร้านขายยา ร้านขายยากรุงเทพมีตั้งหลายสาขาร้านขายยาเพียวก็เยอะ ฟาซิโนก็เยอะ
ครับ
ถึงแม้ว่าหนึ่ง product ก็ ก็เยอะแล้วนะคะพูดถึงนะแต่ว่าสินค้าของเราไม่แพงนะคะไม่แพงก็คือ
ครับ อืมจับต้องได้
จับต้องได้ เราต้องผลิตสินค้ามากมายค่ะกว่าเราจะได้ยอดขายขนาดนี้ เพราะว่าเราหลักสิบหลักร้อยมีไม่กี่ชนิด
ใช่ ครับ
แต่ว่าสินค้าของเราขายถูกก็จริงแต่เรามากด้วยคุณภาพนะคะเพราะว่าเรามาจากสมุนไพร
ครับ
แล้วสมุนไพรของเราก็อยู่ในกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับ ก็อยากให้คนไทยเราเนี่ยเปิดโอกาส ที่จะใช้สินค้าของคนไทยแล้วก็มาจากสมุนไพรในเรื่องของการรักโลกในเรื่องของกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็สำคัญ